โรงเรียนวัดหนองปลาดุก เริ่มดำเนินการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ต้องการปลูกจิตสำนึกกับทุกคน ให้ร่วมกันดูแลรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี โดยใช้หลักการ 3RS ประกอบด้วย Reduce การใช้น้อย Reuse การใช้ซ้ำ Recycle การแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมการบริหารจัดการขยะ โดยใช้หลักการ 3RS เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการบูรณาการการลดขยะ ขยะพลาสติก ตามสมรรถนะกับการอนุรักษ์ประหยัดพลังงาน และใช้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นมีดังนี้ กิจกรรมที่ 1 รณรงค์รักสิ่งแวดล้อม โดยมีการรณรงค์ให้นักเรียนรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด โดยการติดป้ายรณรงค์ให้นักเรียนปิดน้ำ ปิดไฟ ทุกครั้งหลังเลิกใช้ ไม่ใช้แก้วน้ำพลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียว และไม่ใช้หลอดดูดน้ำ โดยเปลี่ยนมาใช้แก้วน้ำพลาสติกประเภทล้างใช้งานได้แทน กิจกรรมที่ 2 ศูนย์การเรียนรู้ Zero Waste School โรงเรียนได้จัดแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ โดยมีคุณครูและนักเรียนแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ การคัดแยกขยะแต่ละประเภท ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น กิจกรรมที่ 3 สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะ โดยการนำเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นของใช้ประเภทต่างๆ สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามความถนัด ความชอบ ความสนใจ เช่น การประดิษฐ์พวงมาลัยจากถุงนม โดยนักเรียนจะนำถุงนมโรงเรียนมาล้างทำความสะอาด ตากไว้ให้แห้ง จากนั้นจึงใช้เวลาในช่วงพักกลางวันและในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นำถุงนมเหล่านั้นมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัย โดยมีคุณครูคอยดูแลและให้คำแนะนำกับนักเรียน กิจกรรมที่ 4 ธนาคารขยะรีไซเคิล กิจกรรมธนาคารขยะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนเป็นสมาชิก ดำเนินงานโดยนักเรียนที่เป็นแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ มีการดำเนินการรับฝากขยะทั้งแบบกลุ่มห้องเรียนและแบบรายบุคคล มีการแบ่งการรับฝากขยะออกเป็น 3 จุด คือ จุดที่ 1 คัดแยกขยะ จุดที่ 2 รับซื้อ และจุดที่ 3 การเงินและบัญชี กิจกรรมที่ 5 ปุ๋ยหมักใบไม้ หลังจากการทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่นักเรียนรับผิดชอบในทุกๆเช้า จะมีการคัดแยกเศษขยะออกจากใบไม้ จากนั้นจึงนำใบไม้มาใส่ในบ่อหมักปุ๋ยของโรงเรียน เพื่อใช้ในการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งปุ๋ยหมักที่ได้จะถูกนำไปใช้ในแปลงเกษตรของโรงเรียน แทนการใช้ปุ๋ยเคมี นอกจากนี้ยังสามารถนำไปจำหน่ายได้อีกด้วย กิจกรรมที่ 6 น้ำหมักชีวภาพ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพขึ้น โดยให้นักเรียนนำเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ ที่เหลือจากการทำอาหาร และจากการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน มาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ภายในโรงเรียนได้ กิจกรรมที่ 7 การปลูกพืชสมุนไพรและผักสวนครัว โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้มีส่วนร่วมในการปลูกพืชสมุนไพรและผักสวนครัว มีการปลูกผักที่หลากหลายตามฤดูกาล เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปใช้ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และนำไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชน จากการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ทำให้นักเรียนในโรงเรียนวัดหนองปลาดุก มีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และรู้จักดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนลดลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ การนำขยะมูลฝอยมาเพิ่มมูลค่า สร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีความหลากหลาย สามารถนำมาใช้งานได้จริง และยังเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับนักเรียนอีกทางหนึ่งด้วย
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา